พี่ใหญ่ฟื้นแล้วไปผจญภัยครั้งใหม่กันเถอะ2 เดือนหลังจากการต่อสู้กับอัศวินดำ บาดแผลของโทกะได้หายสนิทในฤดูหนาว โอเค ไม่เจ็บแล้ว
พี่ชาย ข่าวใหญ่ค่ะ
ขอบคุณนะพี่สามารถสำรวจอีกครั้งหนึ่งได้แล้ว
ยิ่งไปกว่านั้นข่าวใหญ่ค่ะ
คืออะไรงั้นเหรอ ตลอด2 เดือนที่ผ่านมาฮารุ เธอใช้โน้ตบุ๊กที่ฉันซื้อด้วยเงินประมูลเพื่อรวบรวมข้อมูล
พี่จะประหลาดใจในไม่ช้าค่ะ
อาจจะไม่ใช่เหตุผล 55,000 เยน ตอนที่ 30 ความเป็นไปได้ของ Noble Phantasm รัฐบาล ทุบแหลกความหงุดหงิดครั้งนี้จะกลายเป็นพลัง จริงดิ
คุกใต้ดินระดับหนึ่งในพลัสแอสเอเวีย คาสแอนเจลีสหรัฐอเมริกา
19,800 เยน
เอาชนะริโมรุบอสของผืนป่า ขอบคุณการกระทำของทหารรับจ้าง แองกัสเพราะ
เดินหน้าแล้วหรือยัง น่าเสียดาย
น่าเสียดาย เอาล่ะพี่ชาย ต่อไปหนูจะแน่ใจว่าพี่ชายสามารถเอาชนะมันได้ด้วยการเติมพลัง
ต่อไปงั้นเหรอ
ฉันทำการค้นคว้ามากมายเป็นเวลา2 เดือนเพราะ
เล่นเกม โอ้ งั้นเหรอ
นั่นคือทำไมดันเจี้ยนโตเกียวถึง
จริง ที่นี่มัน
จะได้รับสมบัติเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชิ้น สิ่งที่แตกต่างจากดันเจี้ยนชั้นใต้ดิน
ขุมทรัพย์อีกแล้วงั้นเหรอ จริงงั้นเหรอ
มีข้อมูลมาว่าปาร์ตี้ของผู้กล้านั้นได้ในดันเจี้ยนฮอกไกโดมาด้วย
ฉันได้สองสมบัติ ครั้งนี้ฉันจะฟื้นฟูร่างกายและเอาชนะวัวมนุษย์ เพื่อรับโนเบิลแฟนเทมเอ็มให้ได้
ใช่แล้วค่ะ
ฮารุสุดยอด มันเป็นเวลานานที่เราไม่ได้มาสำรวจดันเจียน
พี่ชายเสร็จหรือยังคะ
พี่กำลังรีบอยู่ฮารุ
เร็วๆค่ะ
ฮะ ฮารุ นั่นมาช่วยอะไรกันน่ะ
เอ๊ะ นานๆที่ได้มาก็เลย
การฟื้นฟูเป็นสิ่งสำคัญ เป็นอีกครั้งที่เส้นทางสู่ฟูรัวเริ่มต้นขึ้นสำหรับพวกเขาสองคน สองคนเช่นเดียวกับการฟื้นฟูจากชั้นล่างต่อสู้ตัดสินใจที่จะไป แต่ก่อนที่พวกเขาจะพูดถึงแจ็คโรบินสันมากถึง15ชั้นเคลียร์แล้ว มันเร็วมากดันเจี้ยนก็สนุกด้วย
ใช่ค่ะ สนุกกับการฆ่ามอนสเตอร์
ฮารุพี่คิดว่าเรามาใช้เลือกกันดีกว่านะ จากนี้ไปเลือกตัวเองจุดประสงค์ในครั้งนี้ แหวนงั้นเหรอ
เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
หลังจากนั้นมันเป็นสมบัติที่เหมาะสมหรือเปล่า
ใส่ได้พอดี นั่นสมบัติได้กลายเป็นหนึ่งเดียว
ของพี่ก็ด้วย
รอสักครู่นะคะ หลังจากที่วิเคราะห์
คิวโนเบิลแฟน1โนเบิลแฟน2ดาวรุ่งโนเบิลแฟนทัส1โนเบิลแฟน2
ในโนเบิลแฟนกลายเป็นระดับนี้
เป็นพลังแบบไหนงั้นเหรอ
เมื่อมาถึงใหม่โนเบิลแฟนการ์ดลองดู
กลับมาใหม่ งั้นจากฉันก่อนโนเบิลแฟนเทส2
นี่มันเท่มากเลยค่ะ พลังวิเศษรู้สึกเหมือนมันแข็งมาก
มันคือชุดเกราะเวท ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยล่ะ
มากกว่าแค่การป้องกันพลัง ความเร็วจำนวนค่อนข้างมาก
อาวุธยังใช้ได้
ขยายยาวขึ้น
ดูเหมือนมันจะยืดขึ้นเนื่องจากพลังเวทที่ใส่เข้าไป แล้วมันจะคมขนาดไหนกันนะ อัศจรรย์มากด้วยสิ่งนี้ก่อระดับพลังที่แข็งแกร่งใช้ได้
พี่ชายคะ ต่อไปก็ถึงตาฮารุแล้วนะ
กลับเข้ามาใหม่อีกครั้ง
เอาเลยนะจะเริ่มแล้วนะโรเบนเฟรม2นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
ใจเย็นๆนะฮารุ
มีเฉพาะฉันเท่านั้นที่พลังไม่ขึ้น
เอาหน่าฮารุใจเย็นๆก่อน ฮะมีบางอย่างเกิดขึ้น
เสียงเหมือนกับระเบิดเลย
มาทดลองกันอีกหน่อยกันดีกว่านะ
หนูเห็นด้วยค่ะ
การตรวจสอบในภาพลักษณ์เปิดเผยว่า Noble Fantasy M2 ของฮารุ ถึงความยิ่งใหญ่ของเวทมนต์ได้สัดส่วนทรงกลมจะยิ่งใหญ่ ทรงกลมสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้อย่างอิสระ สามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ ใส่เวทได้หลายชนิด ผลกระทบ ระเบิด ตัวเลข
ประเภทของขีปนาวุธ
นั่นเป็นข้อบกพร่องของเวทจนถึงตอนนี้
ไปเลย
ในขอบเขตเวทมนต์โดยไม่มีคำนึกถึงความปลอดภัยของเวทมนต์เป็นไปได้ เห็นได้ชัดว่า Noble Fantasy ของแต่ละคนนั้นสุดยอดมาก
ค่อนข้างใช้ได้เล
โนเบิลเฟรนทัส2ชุดเกราะที่จับตัวไม่ได้ โนเบิลเฟรนเอ็มของฮารุเวทเหลว ด้วยสิ่งนี้ขยายกลยุทธ์ของพวกเรา
ไปกันเถอะพวกปราบมังกร
ถึงเวลาที่พวกเขาสองคนมุ่งหน้าไปป่าป้าฟุลัว พวกคุณสามารถคาดหวังการเพิ่มพลังนี้ได้มากคราวนี้
มาต่อแล้วนะเรื่องพี่น้องสุดแกงล่ะ ก็เราทำอังงะเรื่องใหม่นะชื่อว่าเกิดใหม่ทั้งทีก็อย่าเอาแต่นอนกลางวันสิคุณแวมไพร์เรื่องนี้ไม่ค่อยมีคนดูสักเท่าไหร่นะก็ เรื่องนี้ก็อาจจะมีกันจบบ้างก็เลยอยากไปอุดหนุนคลิปอื่นๆของโกลีหน่อยนะ ไปดูกันเยอะๆนะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจกับโกลีด้วยนะ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย